สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Vision นะครับ ได้เวลาของความบันเทิงจากภาพยนตร์ระดับฮิตติดชาร์ตกับรายการ Movie Hit ติดชาร์ต 2016 กับผมต้นธนสิทธิ์จตุรพุทธนะครับ ซึ่งต้นก็หายหน้าหายตาไปจากรายการพอสมควรนะครับพอดีติดภารกิจส่วนตัวนิดหน่อย แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณว่านไฉมากๆเลยที่รับหน้าที่ดูแลคุณผู้ชม ช่วงนี้ต้นไม่อยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับมาแล้วครับ แล้วก็กลับมาทั้งทีเนี่ยก็ต้องยิ่งใหญ่ Exclusive Special แน่นอน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้นอยู่ที่ Universal Studios Singapore นะครับ ก็เป็นงาน premiere เป็น Asia premiere เลยของภาพยนตร์เรื่อง Huntsman Winter's War นะครับ แล้วก็แน่นอนเลยคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ชมภาพบรรยากาศ Red Carpet จะมีนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องนี้มาด้วย แล้วก็ต้นจะได้สัมภาษณ์ตัวต่อตัวกับนักแสดงเลย แต่ว่าจะเป็นสัมภาษณ์ใครเนี่ยรอติดตามชมได้ตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ต้นก็เข้ามาอยู่ข้างในงาน Red Carpet Asia Premiere The Huntsman Winter's War แล้วนะครับ ตอนนี้ก็โหรู้สึกตื่นเต้นมากเลยได้มาสัมผัสกับ Red Carpet ของจริงเลย ซึ่งเดี๋ยว Red Carpet เนี้ยจะนำทางไปสู่เวที premiere ของภาพยนตร์เรื่องนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวนักแสดงนำทั้ง 3 คนทั้งคริสเฮมสเวิร์ธ ชาร์ลิสเตรอน แล้วก็เจสสิก้าแชสเทนรวมถึงผู้กำกับเนี่ยก็จะมาเดินพรมแดงนี้แล้วก็พบปะกับแฟนๆด้วย ส่วนต้นจะได้สัมภาษณ์ใคร อะไรยังไงบ้างนี่ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภาพกันต่อไปเลยก็มาร่วมลุ้นกันนะครับว่าจะได้สัมภาษณ์ใครบ้างครับ
If it's the snow.
เอาละครับ ตอนนี้ต้นก็อยู่ข้างใน Universal Studios Singapore แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นงาน Asia Premiere ของ Huntsman The Winter's War แล้วก็ที่นี่เลย ตอนนี้อยู่ข้างหน้าเวทีของงาน premiere ที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆเลย แล้วก็ด้านหลังนี้นะครับ ที่ทุกคนเห็นเนี่ย สร้างมาจากเหมือน inspiration มาจากฉากในหนังเลยนี่เป็นปราสาทของ Ice Queen แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยจะได้ชมบรรยากาศดารา จะมาเดินพรมแดงกันจะมีใครบ้าง แล้วก็ต้นจะได้สัมภาษณ์ใครบ้างเนี่ยอีกสักครู่เดี๋ยวไปติดตามครับห้ามกระพริบตาเลย แล้วนะครับสำหรับบรรยากาศ Red Carpet Asia Premiere ของ Huntsman Winter's War นะครับเมื่อกี้เราก็ได้สัมภาษณ์คริสเฮมสเวิร์ธแล้วก็ชาร์ลิสเตรอนนะครับเราไม่ได้สัมภาษณ์เจสสิก้าแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะมีการ interview one on one แน่นอนที่สำคัญเมื่อกี้เนี่ยได้เซลฟี่กับคริสเฮมสเวิร์ธด้วยเชื่อได้เลยว่าหลายคนอิจฉาแน่นอน แต่ว่าช่วงหน้าครับช่วงหน้ากลับมาเจอภาพสัมภาษณ์ตัวต่อตัวแน่นอน Stay tuned ครับ Hi Charles.
Please go check it out.
ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภารกิจในครั้งนี้นะครับ The Huntsman Winter's War Asia Premiere ที่ Universal Studios Singapore นะครับมีการเดิน Red Carpet ได้สัมภาษณ์บน Red Carpet ด้วย แล้วก็ได้สัมภาษณ์ One on One กับดารานำของภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็น Chris Hemsworth ชาร์ลิสเตรอน และก็เจสสิก้าแชสเตนถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ ต้องตื่นเต้นมากๆเลยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณ Universal Pictures และก็ UIP มาก ๆ เลยนะครับสำหรับโอกาสในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็น once in a lifetime experience เลยต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลย แล้วก็บอกได้เลยนะว่ามาครั้งนี้เนี่ยจัดเต็มให้เลยจริง ๆ ใช่ไหมครับ เพราะว่าหายไปนานแต่ว่าไม่เป็นไร อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ในสตูดิโอตอนนี้เนี่ยคงต้องขอพักก่อนแล้วก็จะไป Universal Studio จะไปเล่นเครื่องเล่นสักหน่อยอ่ะไหนๆก็มาทำงานด้วยก็ถือว่ามา relax ด้วยแล้วกันยังไงเจอกันอาทิตย์หน้าที่สตูดิโอแน่นอนครับ